หม้อเดียวเอาอยู่ ซดแล้วรู้เลย นี่แหละครับ ความอร่อยของคนชอบกินผักถ้าอยากกินอะไรเบาๆ แต่ได้คุณค่าแน่นๆ ขอชวนมาเจอเมนูบ้านๆที่ไม่ธรรมดานะครับแกงเลียงกุ้งสดไปครับ ไปเข้าครัวกัน กุ้งสดนะครับ สองร้อยกรัม แกะเปลือกผ่าหลังเอาเส้นดำออกนะครับ จะได้ไม่ขม มาดูผักกันต่อครับ ฟักทองข้าวโพดบวบเห็ดตามศรัทธานะครับ วันนี้ใช้ เจ็ดร้อย กรัม ส่วนเครื่องแกงเลียงก็มีพริกไทยกะปิหอมแดงกุ้งแห้ง เดี๋ยวเราจะโขลกพอหอมครับ ก่อนนำมาโขลกเราแช่น้ำให้เขานิ่มก่อนครับ วันนี้ใช้ ห้าสิบ กรัม โขลกละเอียดพอประมาณครับ จากนั้นก็จะใส่พริกขี้หนู สิบ เม็ด กระชาย สองแง่งครับ ตามด้วยกระเทียม กระเทียมไทยนะครับ หนึ่งหัว หอมแดง สามหัว ตามด้วยกะปิอีกหนึ่งช้อนโต๊ะครับ พอเราโขลกเครื่องแกงเลียงเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็ติดเตาตั้งหม้อ เติมน้ำพอประมาณครับ น้ำเริ่มเดือดก็ใส่เครื่องแกงเลียงลงไปครับ คนให้ละลายนะครับ ก็ตามด้วยผักที่สุกยาก ฟักทองนะครับ ข้าวโพดต้มให้สุกพอนุ่มครับ ส่วนเห็ดและบวบนี่จะตามหลังลงไปนะครับ ในระหว่างรอก็ปรุงรสครับ น้ำปลาสองช้อนโต๊ะ พอฟักทองกับข้าวโพดเริ่มนิ่มนะครับ ก็ใส่บวบลงไปครับ ตอนนี้บวบก็เริ่มนิ่มแล้วนะครับ วันนี้จะเห็ดนางฟ้าครับ ตามด้วยกุ้ง ใส่กุ้งสดเป็นอย่างสุดท้าย กุ้งเด้งเมื่อไหร่ครับ ก็ปิดไฟได้เลยครับ ชิมรสครับ เค็มนิดเผ็ดหอมหน่อยนะครับ ไม่ต้องปรุงเยอะ เพราะความอร่อยมาจากผักล้วนๆครับ ผ่านแล้วครับ สุดท้ายก็เติมใบแมงลักแล้วก็ผักปังครับ ถ้ามีตำลึงก็ได้นะครับ ใส่ลงไปครับ คนเบาๆ ก็เป็นอันว่าจบแล้วครับ เมนูสำหรับวันนี้ แกงเลียงกุ้งสด พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เมนูสำหรับวันนี้กับข้าวสวยร้อนๆนะครับ เข้ากันสุดๆครับ เมนูนี้ไม่ทำให้อ้วนนะครับ มีแต่ทำให้ยิ้ม ก่อนลานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องงบน้อยอร่อยพุงด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ